สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวของ Idol K-pop ว่ากว่าที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จเนี่ย พวกเขาผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะ รวมทั้งไอดอลคนไหนที่มีเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ หรือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะขอพูดถึงวงอีกวงหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นวงที่กำลังมาแรงมากๆนั่นเองนะคะ ก็คือสาวๆวง weeekly นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพลงของพวกเธอเนี่ยก็ฮิตติดชาร์ตมากๆเลยนะคะ ต่างมีแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชอบในสไตล์ของวง แล้วก็ชื่นชอบเพลงของวงนี้ด้วย ซึ่ง weeekly นะคะก็ถือว่าเป็นวงน้องสาวของ A-Pink นั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่ A-Pink เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ก็ได้ทางค่ายเนี่ยก็ได้มีน้องๆนะคะ ที่ถือว่าเป็นน้องสาวของ A-Pink ออกมา นั่นก็คือวง weeekly นั่นเองนะคะ ซึ่ง weeekly นะคะ วันนี้เราจะขอพูดถึง สาวน้อยอีกหนึ่งคนนะคะของวง weeekly นั่นก็คือจีฮันนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะที่ติดตามก็จะเห็นจีฮันนะคะ เธอก็มีลักษณะที่โดดเด่นมากๆนะคะ ในวงนั่นก็คือลักยิ้มของเธอนั่นเอง รวมทั้งฟันกระต่ายนะคะ ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจีฮันเลย ซึ่งจีฮันนะคะ หรือว่าฮันจีฮโยเนี่ยก็เป็นสมาชิกนะคะของวง weeekly นะคะ ซึ่งเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งของจีฮันนะคะ ก็คือเธอเนี่ยเคยเป็นเด็กฝึกจากค่ายใหญ่ อย่าง SM Entertainment นะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ เธอก็ฝึกอยู่ที่ SM เนี่ย 3 ปี แล้วก็มีข่าวแว่วออกมาเลยนะคะ ว่าเธอเนี่ยเคยถูกวางตัวนะคะ ว่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ aespa นั่นเอง ซึ่งนะคะ เธอก็ได้ออกจาก SM มาก่อนนะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ค่ายใหม่นั่นเอง จีฮันนะคะ เธอเกิดที่คยองกีโดประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งค่ายที่มาอยู่หลังจากออกมาจาก SM นะคะ ก็คือค่าย Plan M นั่นเองนะคะ ซึ่ง สมาชิกกว่าที่จะมาเป็นสมาชิกของ weeekly นะคะ เรียกได้ว่ามีเรื่องราวที่แบบ หลายเรื่องราวมากนะคะ ตอนนั้นก็คืออันดับแรกนะคะ สมาชิกที่ถูกวางตัวว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยก็คือมี 5 คน ซึ่งตอนนั้นนะคะ สาวๆเนี่ยอยู่ค่ายเฟฟมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ายเฟฟกับค่ายแพนเอ็มนะคะ ก็ได้มารวมตัวกัน ก็เลยทำให้ จีฮันแล้วก็โชอานะคะ ที่อยู่แพลนเอ็มเนี่ย ก็ได้มาร่วมเป็นโปรเจกต์เดียวกันกับสาวๆที่มาจากค่ายเฟฟนะคะ ก็เลยรวมกันเป็น 7 คนนั่นเองนะคะ เป็นวง weeekly อย่างที่เราเห็นปัจจุบันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือที่ไปที่มาของวงนะคะ ซึ่งในวงนี้นะคะ ก็มีสาวๆทั้ง 3 คนที่เคยร่วมโปรเจกต์ของรายการ Mix Nine จากทาง YG ด้วยนะคะ แล้วจีฮันนะคะ เธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นไอดอลที่กำลังมาแรงด้วยหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ความน่ารักสดใส ซึ่ง weeekly นะคะก็เป็นวงที่จะสื่อถึงวัยที่เป็นวัยที่สดใสสร้างพลังบวกให้กับทุกคนนะคะที่ได้ติดตามแล้วก็ชื่นชม ซึ่งจีฮันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่สามารถถ่ายทอดเอกลักษณ์ของวงได้ออกมาเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งจีฮันเนี่ยเธอก็มีศิลปินต้นแบบหลายๆคนนะคะที่ถือว่าเธอเนี่ยเอามาเป็นต้นแบบในการ ใช้ชีวิตอยู่ในวงการไอดอลเคป๊อปนะคะ อย่างคนแรกเนี่ยก็คือแบ็คเกรินนะคะ แล้วก็รวมทั้งไอดอลชื่อดังระดับโลกอย่างอารีนาแกนนะคะ รวมทั้งซอฮยอนวง Girl Generation นั่นเอง รวมทั้งพี่ๆ A-Pink ด้วยนะคะ แต่ว่าที่จีฮันชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือวง Loona นั่นเองนะคะ ซึ่งจีฮันเนี่ยได้บอกว่าในโทรศัพท์ของเธอเนี่ยมีรูปของวง Loona อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นติ่งตัวจริงเลย ซึ่งจีฮันนะคะก็ถือว่าเป็นติ่งที่ complete มากๆ เพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับสมาชิกวง Loona อยู่บ่อยๆนะคะ ก็ตามที่เราเห็นตามรายการวาไรตี้ต่างๆนะคะ ซึ่งฉายาของจีฮันนั่นก็คือกระต่ายเชอรี่ Energy จีฮัน แล้วก็บันนี่นั่นเอง ซึ่งกระต่ายเชอรี่นะคะก็จะได้มาจาก ฟันของเธอนั่นเองที่เป็นฟันกระต่ายนะคะ รวมทั้ง Energy ของเธอนะคะ Energy จีฮันก็คือเป็นคนที่มี Energy ที่เป็นพลังบวกให้กับวงนะคะ ส่วนบันนี่ก็คือกระต่ายนั่นเอง อันนี้ก็คือฉายาของเธอนะคะ แล้วจีฮันเนี่ยก็ได้เลี้ยงแมวด้วยนะคะ ชื่อของแมวของเธอก็คือไฮโยบินั่นเอง อีโมจิประจำตัวของเธอก็คืออีโมจิกระต่ายนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของจีฮันนะคะที่เป็นสมาชิกที่ถือว่าโดดเด่นมากๆในวง weeekly นะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ชื่นชอบสมาชิกวง Loona มากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นติ่งขนาดแท้เลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครนะคะที่ติดตามนะคะ ก็ถ้าอยากให้เราทำเกี่ยวกับไอดอลคนไหนเนี่ยก็สามารถเม้นได้นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวของไอดอลที่ทุกคนชื่นชอบเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ